สวัสดีกันอีกแล้วนะครับ เพราะอะไรพระอรหันตสาวกทุกรูปจึงรักเทิดทูนต่อองค์พระพุทธเจ้ามากมายที่สุด ซึ่งคำตอบในคลิปก่อนก็ได้บอกไว้แล้วเหมือนกัน และเรื่องที่สำคัญอันสูงสุดซึ่งจะเป็นเรื่องของการเทศสอนของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องรู้เร่งด่วนของมนุษย์เนาะ เพราะพระองค์ได้บอกไว้แล้วเนาะว่าสิ่งที่มนุษย์จะสนใจหรือจะเข้ามาดูนั้นในศาสนาพุทธหรือในคำสอนของพระองค์อย่างแท้จริงก็ยากแสนยากและยากมากเหลือเกิน คลิปนี้จะเป็นการต่อเนื่องภาคต่อฟังกันเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะเข้มข้นกว่าในคลิปภาคหนึ่งเกี่ยวกับการเทศสอนอย่างเร่งด่วนให้กับผู้คนได้ฟังและฤทธานุภาพของพระองค์อันมหาศาลนี้กันเลยนะครับ ครั้งก่อนก็ได้เกริ่นไว้แล้วนะครับว่าการพ้นกรรมภพที่ต่ำกว่ามนุษย์อย่างถาวรจะทำอย่างไร ทุกคนจะต้องดูข้อมูลต่อไปนี้ให้ทราบก่อน เพื่อเป็นแรงจูงใจให้พ้นแบบถาวร
ก็จะขอยกตัวอย่างเนาะตัวอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างที่จริงนะครับที่พระองค์ได้ตรัสไว้แปลมาจากพระไตรปิฎกฉบับบาลีสยามรัฐนะครับพ.ศ. 2538 ข้อที่316นะครับหน้าที่393เล่มที่22นะครับเห็นไหมครับภิกขุทั้งหลายความไม่มีศรัทธาไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะไม่มีวิริยะไม่มีปัญญาในกุศลธรรมมีอยู่แก่ผู้ใดก็คือบุคคลใดที่ไม่มีพวกนี้นะครับเรากล่าวบุคคลผู้นั้นว่าเป็นคนจนเข็นใจไร้ทรัพย์สมบัติในอริยวินัยนะครับก็คือพระองค์จัดว่าเป็นคนจนไร้ทรัพย์นะครับเมื่อเป็นคนจนเข็นใจไร้ทรัพย์สมบัติในอริยวินัยแล้วผลที่ตามมาจะเป็นเช่นไรนะครับพระองค์ก็ตรัสทิ้งท้ายว่าภิกษุทั้งหลายเราไม่มองเห็นการจองจำอื่นแม้อย่างเดียวที่ทารุณเจ็บปวดอย่างนี้เป็นอันตรายอย่างนี้ต่อการบรรลุโยคะเขมธรรมอันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าเหมือนการถูกจองจำในนรกหรือในกำเนิดเดรัจฉานอย่างนี้นะครับบุคคลใดถ้าเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าบุคคลใดๆก็ตามก็จะรอดพ้นการจองจำนี้นะครับและจะรอดพ้นตลอดไปเลยถ้าบุคคลใดไม่เชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแล้วบุคคลใดๆก็ตามที่ไม่เชื่อนั้นก็จะถูกการจองจำเมื่อถูกการจองจำแล้วก็จะมีการทำร้ายทารุณอยู่ในนั้นจนกว่าการเวลาในนั้นๆจะพอใจหรือเวรกรรมจะพอใจหรือหมดกรรมหรือสิ้นกรรมแล้วก็จะกลับมาเกิดเป็นเทวดาหรือกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วนั้นแต่ไม่รู้อริยสัจสี่เหมือนเดิมหรือไม่ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเหมือนเดิมเมื่อตายไปก็จะเข้าถึงสามคติข้างล่างเหมือนเดิมแต่พระองค์พูดไว้ว่าสองคติข้างล่างนั้นจะเป็นการจองจำที่เจ็บปวดทารุณแสบเผ็ดมากนะครับแล้วทุกท่านปรงใจเชื่อพระองค์ท่านหรือไม่หัวข้อในวันนี้เป็นไฟบังคับนะครับที่จะต้องรู้ก็คืออริยสัจสี่แล้วอริยสัจสี่ทำไมต้องเป็นไฟบังคับที่จะต้องรู้กันทุกคนส่วนคนที่ไม่รู้นั้นก็ต้องรู้อยู่ดีเนาะแต่จะรู้เร็วรู้ช้านั้นขึ้นอยู่กับความสนใจ บุคคลที่รู้อริยสัจสี่ช้านั้นจะต้องรอพระพุทธเจ้าพระองค์หน้าแต่จะต้องรออยู่ที่ไหนใช่ไหมครับก็คือจะต้องรอในสามคติข้างล่างนั่นเองพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันท่านบอกไว้ว่ามนุษย์และเทวดาส่วนมากเมื่อตายลงไปแล้วจะเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยเป็นส่วนมากนะครับย้ำนะครับมนุษย์และเทวดาส่วนมากที่ตายแล้วจะต้องไปสามคติข้างล่างเสียส่วนใหญ่เพียงเศษดินปลายเล็บเท่านั้นที่ตายแล้วเกิดมาใหม่จะอยู่บนโลกมนุษย์และเทวดานะครับมนุษย์ส่วนมากที่ตายแล้วจะไปแออัดกันที่สามคติข้างล่างนั่นเองเห็นไหมครับไฟบังคับถ้าไม่บังคับตัวเองก็จะต้องอยู่ในสามคติข้างล่าง
นั่นเอง
ใช่ไหมครับ
ซึ่งในส่วนของการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าในเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญมากครับ เรียกได้ว่าเป็นฤทธิ์ของพระพุทธเจ้าอย่างหนึ่งเลยทีเดียว ก็คือพุทธคุณนั่นเอง พุทธคุณไม่ใช่สิ่งปลุกเสก แต่พุทธคุณที่แท้จริงคือคำพูดของพระพุทธเจ้าที่เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ก็คือคำพูดของพระองค์ชวนให้คนออกจากกองทุกข์ ท่านได้พูดเน้นไว้ที่ท่านเปิดเผยคือให้พ้นจากนรกถาวรนั่นเอง เป็นคำพูดที่มีพระคุณอย่างมหาศาลไม่มีประมาณ แต่เป็นความรู้ของพระพุทธเจ้า ท่านรู้แต่ท่านไม่ได้เก็บไว้คนเดียว ในการเผยแพร่ความรู้เร่งด่วนให้กับประชาชน ที่ท่านรู้เรื่องนี้ก่อนใคร หมายถึงว่ารู้อย่างละเอียด แต่พวกที่รู้ในแนวสามคติข้างล่างก็มีมากมายนะครับ แต่ไม่รู้อย่างละเอียดเหมือนพระพุทธเจ้า การพ้นนรกแบบถาวร หรือการพ้นจากสามคติข้างล่างนี้แบบไม่ไปอีกเลยที่ได้บอกไปกลางคลิปแล้วว่าต้องรู้อริยสัจสี่นั่นเอง สรุปก็คือการรู้อริยสัจสี่ต้องรู้อย่างถ่องแท้หรือมั่นคงในองค์พระพุทธเจ้าก็จะรอดพ้นในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยสามคติข้างล่างนี้อย่างถาวรแน่นอน ถ้าเชื่อในคำพูดของพระพุทธเจ้าก็หมายถึงการเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั่นเอง ว่ามีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่รู้จริงทุกเรื่องและรู้จริงอย่างละเอียดละออด้วยฤทธิ์ของพระพุทธเจ้าก็มีมากมาย เช่นเดินบนอากาศไปทั้งระยะใกล้หรือวับไปในระยะไกลก็ได้ ใกล้ไกลใช้เวลาเท่ากัน หรือท่านจะปรารถนาเท่าไหร่ก็ได้ จะหายตัวให้พรหมมองไม่เห็นนานเท่าไหร่ก็ได้ ขนาดพระองค์เป็นเพียงมนุษย์ แต่พระองค์สามารถทำความละเอียดของกายให้ละเอียดกว่าพรหมได้หมด ก็ลองคิดดูเนาะ ชั้นพรหมมีความละเอียดประณีตของกายมาก ท่านก็ยังแสดงฤทธิ์ให้พรหมได้เห็น ไม่มีใครจะทำละเอียดได้ขนาดนี้เลยถึงแม้จะเป็นชั้นอรูป พระองค์ก็ละเอียดกว่าอยู่ดี เพราะนิพพาน ละเอียดกว่าความคิดมากมายมหาศาล ชั้นอรูปภพถึงจะไม่มีระบบรูปแต่ยังมีความคิดอยู่ จึงต้องมีการเกิดแก่เจ็บตายต่อไป ก็คือจะไม่พ้นที่จะกลับมาในทุกภพเหมือนเดิม หลังจากหมดอายุไขแล้ว เช่นไม่พ้นนรก ไม่พ้นการเกิดเป็นเดรัจฉาน ไม่พ้นการเกิดเป็นปิติวิสัย วงเล็บเปรต ไม่พ้นการเกิดเป็นมนุษย์ วงเล็บมนุษย์เกิดยากกว่าทุกภพ ไม่พ้นการเกิดในเทวโลก วงเล็บเทวโลกทั้ง6ชั้น และชั้นที่ต่ำกว่า6ชั้น ก็ยังมีอยู่ เช่นวราหกคนทัน ไม่พ้นการเกิดเป็นพรหม วงเล็บหรือรูปภพชั้นสูงขึ้นไป แล้วก็ไม่พ้นในชั้นอรูปที่ตัวเองจากมา เรียกวัฏฏะนั่นเอง และเรียกอีกอย่างหนึ่งคือการวนลูปนั่นเอง ฤทธิ์ของพระพุทธเจ้าที่แท้จริงคืออะไร ก็จะมาเฉลยกันนะครับ คือพระพุทธเจ้าเห็นทุกสรรพสิ่งที่มันเป็นไปตั้งแต่ต้นไปจนถึงการจบไปของสิ่งนั้น แล้วมันก็วนไปเหมือนเดิม เช่นพระองค์เห็นการจองจำที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้ายตามที่พระสูตรได้บันทึกไว้ที่ผมได้อ่านก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ แล้วพระองค์สรรเสริญฤทธิ์นี้มาก คืออะไรรู้ไหมครับ ก็คือการเห็นการเกิดขึ้นและการดับไปของจิต เหมือนกรณีพระสารีบุตรที่ท่านไม่มีฤทธิ์ทางกายภาพ แต่ท่านมีฤทธิ์ในการเห็นการเกิดขึ้น การตั้งอยู่ และการดับไปของทุกขณะจิตอย่างชำนาญ ตอนที่ท่านกำลังสำเร็จอรหันต์ท่านพิจารณาเห็นเกิดและดับของจิตท่านก็พูดว่าสิ่งใดไม่เคยมีก็มีมา สิ่งใดมีมาแล้วก็ดับไป สิ่งนี้คือฤทธานุภาพที่ประเสริฐที่สุดกว่าฤทธิ์ทั้งหมด เพราะฤทธิ์อย่างอื่นไม่สามารถพ้นทุกข์ได้ ถ้ายังเป็นปุถุชนอยู่ เพราะปุถุชนก็สามารถทำฤทธิ์อิทธิปาฏิหาริย์ได้ รู้ใจคนได้ สิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าฤทธิ์นั่นเอง สรุปก็คือฤทธิ์เหล่านี้ไม่พ้นนรก ที่จะพ้นนรกได้ก็คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์หรือปาฏิหาริย์แห่งคำเทศสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น แต่ฤทธิ์ในการเห็นการเกิดขึ้นและการดับไปนี้ปุถุชนมองไม่เห็นนั่นเอง คลิปนี้คงจะเอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เอาไว้ต่อคลิปหน้าดีกว่า เพราะการพ้นนรกแบบถาวรนั้นมันสำคัญอย่างไร คลิปต่อไปมีอีกนะครับ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านพิจารณาแล้วไปค้นคว้าดูอีกครั้งหนึ่ง อยากให้เข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งพระองค์เป็นคนเดียวในโลกที่รู้จริงทุกเรื่อง และเรื่องนี้ท่านก็สงสารมนุษย์มาก แต่มนุษย์ส่วนมากไม่เชื่อพระองค์นั่นเอง ขอให้ทุกท่านเป็นอริยะ คือเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ก็คือได้เป็นอริยะสาวกนั่นเอง พูดตรงๆอริยะหมายถึงพ้นนรกแล้ว เพราะอริยะคือสิ่งที่ประเสริฐในการพ้นทุกข์นั่นเอง เพราะพระพุทธเจ้าสรรเสริญให้คนเป็นอริยะครับ สาธุ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ